สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Kradiz ครับผมวันนี้เรามาเจอกันในเกม Gran Saga นะครับผม ก็ เป็นอัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบห้า เนาะ ก็เดี๋ยว จริงๆอันนี้ เป็นอัปเดตก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยน ไปเยอะพอสมควรนะผมก็ ก่อนอื่นเลยนะครับก็จะเป็น อ่า Battle Pass ใหม่นะครับผม อ่าเดี๋ยวนะ นี้นะเป็น Battle Pass ใหม่เนาะ แล้วก็จะเป็นกิจกรรม Guild War นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับซีซั่นสิบ ก็จะลงเดี่ยวได้เจ็ดครั้งลง เป็นกิลได้สามครั้งเหมือนเดิมนะครับผมรอบนี้ เป็นบอสไฟนะ แล้วก็จะมี Grand Weapon ใหม่นะของยูนะ ก็จะเป็นตัว ตัวนี้นะผม อันนี้ passive น่าจะเป็นเพิ่ม critical นะผม ให้ทีมนะ skill นี่เดี๋ยวนะเหมือนเป็น skill แปลงร่างเลยเดี๋ยวผมดูกัน อ๋อไม่ใช่นะผม เฮ้ยเบกโกะนะพยัคฆ์ขาว แล้วก็ Grand Weapon ที่จะรีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเป็นเซตเทวดาเนาะ รอบนี้จะเป็นเซฟิ เซฟิเรลเหรอ ครับไหม อ่ารอบนี้จะเป็นของตัวนี้ป่ะ เป็นเซตเทวดานะผมเดี๋ยวนะ โอเคนะรอบนี้จะเป็นของตัวไคโตนี้นะ ซึ่งกิจกรรมเขาจะเริ่มวันที่ยี่สิบเก้านะผมก็ ยัง ไม่ใช่ตอนนี้เนาะ วันที่ยี่สิบเก้าเนาะ เออเป็นเป็นเซตธาตุน้ำนะ เหมือนเขาจะวนกันไปเรื่อยๆนะครับผมของไคโตะ กับของเซเรียส ที่ที่เป็น rate up นะครับผม ของเซเรียสนะ ก็จะเป็นสองใบนี้ก่อนเนาะ ใบอื่นก็มีในตู้นะครับ แต่ว่ายังไม่มี rate up ก็อาจจะเป็นในโอกาสต่อไปประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ Grand Weapon ก็จะมีประมาณนี้นะ เพราะว่ารอบนี้เขาไม่ได้อัพ Grand Weapon เยอะนะครับผม อ๋อ แล้วก็จะมีบอสกิลนะ บอสตรงนี้ เดี๋ยวนะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันจะเริ่ม อ๋อไม่ใช่ อันนี้คือบอสกิลนะ ถูกละ แล้วก็เป็น Special Login นะ ก็จะได้ อ่า เดี๋ยวนะ เหมือนผมกดรับไปแล้วแหละ อ่ะ วันนี้ก็จะเป็นอันนี้หนึ่งร้อยอันเนาะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Yuna Puzzle นะครับผม ก็เป็นกิจกรรมเหมือนเดิมครับ ก็ทำ quest ปลด Puzzle เนาะ ก็จะได้ Grand Weapon อ่า ตัวเอาไว้เลือกอัปเกรด Grand Weapon ของยูนะนะครับผม แล้วก็มี artifact ที่เป็นธาตุธาตุลมเนาะ artifact ธาตุลมสองใบ ก็สำหรับใครหลายคนอาจจะแบบว่าจัด max ได้ทันทีอะไรเงี้ย แล้วก็จะมี Equipment ใหม่นะครับ ก็คือ Magic Tool นะ Magic Tool ก็อย่างที่หลายคนสงสัยนะ เป็นช่อง เป็นช่องอุปกรณ์ช่องนี้นั่นเองครับผม อ่า ก็สำหรับ Magic Tool นะครับ ก็จะมีผลพิเศษนะ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นสุ่มนะครับ สุ่ม status พิเศษสามอันนะ แล้วก็ Magic Tool เนี่ย มันจะสามารถปลดล็อกขั้นได้ด้วย อ่า เนี่ย ความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวนะ คือ Battle อันเนี้ยเขาอัปเกรดใหม่นะผม ก็จะเป็นเดี๋ยวนะ normal กับ hard เนาะก็ จริงๆ คือของ normal อ่ะมันจะไม่มีโอกาส drop Magic ทู นะ เนี่ยสังเกตดูไม่มี Magic ทู นะครับผม คือ Magic ทู มันจะ drop ตั้งแต่ด่าน hard เป็นต้นไปนะครับผม เนี่ยพวก Magic ทู เนี่ย ซึ่ง Magic ทู เนี่ยมันเป็นพวกอาวุธของอ่า ของที่การ Weapon หรือว่า Artifact เคยใช้นั่นเองนะครับผม ก็เนี่ยต่างๆก็จะเป็น อาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะ รอบนี้คือเขาเปลี่ยนใหม่นะเป็น อันนี้ด้วย อ่าอุปกรณ์นะ เขาจะมีแบ่งเป็นรุ้งเนี่ยกับธรรมดานะผม ซึ่งอุปกรณ์รุ้งเนี่ย จะสามารถอัปเกรดจนถึงเลเวล เก้าสิบ ได้นะผม แต่ว่าอุปกรณ์ธรรมดาจะได้แค่เลเวล หกสิบ นะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวนะ ระบบใหม่ที่เข้ามานะผม มันคือระบบถ่ายโอน status นะ อย่างเนี้ยสมมุติว่าผมจะปั้น อันเนี้ย แต่ว่าไม่พอใจไอ้พวกค่า status ตรงนี้นะ อยากได้อื่นมาแทนเราก็ ไปเลือกนะครับผมไอ้ อะไรก็ตามแต่นะครับผม เนี่ย เพื่อจะเอา status มาแทนอะไรเงี้ย อันนี้เป็นของ Magic ทู นะ ก็นอกจากนี้นะครับอุปกรณ์ เอ่ออุปกรณ์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น Tier list ด้วยนะครับผม อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวนะ แกน weapon นะครับที่เกี่ยวกับ ดันเนี่ยดันพวกดันเนี่ยที่เพิ่ม damage หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนความสามารถเหมือนกันนะครับผม ก็ อย่างอันนี้มันจะมีอุปกรณ์ tier หนึ่งนะ tier หนึ่งถึง tier สี่นะผม อันนี้อุปกรณ์เขาแบ่ง เป็นเดี๋ยวนะ อ่า tier หนึ่งถึง tier สี่นะผม ก็สำหรับ อุปกรณ์เดี๋ยวนะ นี่มันมีอุปกรณ์ tier สี่อย่างนี้ด้วย อ่า ก็สำหรับอุปกรณ์ก็แบ่งง่ายๆเลยครับ อุปกรณ์ tier หนึ่งอย่างเงี้ย อ่า เอส เอส อาร์ tier หนึ่งนะครับ ไม่สู้ โอเคนะครับ ก็คือ status ของอุปกรณ์ tier หนึ่งเนี่ย อย่างเนี้ยคือบวกสองพัน พันแปดอะไรเงี้ย อ่า มันจะไม่สู้ มันจะไม่สู้ status ของ เอส อาร์ tier สอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ tier สูงดีกว่า tier ต่ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งพวกอุปกรณ์ tier สูงสูงเนี่ย ก็จะได้ อ่าเดี๋ยวนะ อุปกรณ์ tier สูงสูงก็จะ drop จาก dungeon เนี่ยครับ ซึ่ง dungeon ก็จะปลดล็อกตาม อ่า เดี๋ยวนะ เขามี อ่า เขา ดันอันเนี้ยนะครับผม เขามี hard แล้วนะ ซึ่ง อ่า สามารถ มาเล่นได้นะผม ก็คือ อย่างอันเนี้ย ดันสุดท้ายเนี่ยมันจะสุ่ม grand weapon ให้อันหนึ่งนะ ก็คือไป ไปย้อนเล่นนะครับ มี แปด chapter ก็ได้ grand weapon ฟรี แปด อัน แล้วก็ มี artifact ฟรี แปด อันด้วยนะ เนี่ยอย่าลืม มาลงกันนะครับ ซึ่ง มันก็จะปลดล็อก อ่า dungeon dungeon อุปกรณ์นะครับ ก็จะปลดล็อก ระดับ hard ก็จะมีเนี่ย chapter หนึ่ง chapter สอง จนถึง chapter แปด นะครับผม ก็ อ่าอย่าลืม ไปลงเพื่อจะปลดล็อก บอสนะครับ คือยิ่ง chapter สูงอุปกรณ์ก็จะยิ่ง drop ดีขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ เขายังมีระบบ reinforcement ของเดี๋ยวนะ reinforcement ของอุปกรณ์ ที่ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันคือ น่าจะยังไม่ปลดป่ะ อ๋อ อ๋อ reinforcement มัน โอเคนะผม ก็อย่างที่พูดไปนะ มีระบบหาแล้วก็ Kingdom Mission นะ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ ซึ่งมันจะ นำเรามาที่นี่เลยครับผม อ่า อย่างที่เห็นนี่ครับ Kingdom Mission เขาเปลี่ยนไปนะ มันจะลงสามเท่าไม่ได้แล้ว แต่ว่า เราไม่จำเป็นต้องไปฟาร์ม อันนี้คือดีมากเลยนะ เราแค่เลือกนะว่าเนี่ย อ่ะ จะลงกี่ครั้ง จะลงลงได้สูงสุด สองร้อยแปดสิบแปด แม็กนะครับผม ก็จะใช้เนี่ยใช้ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย มันก็จะบอกว่า อ๋อ ไม่ใช่นี่ เนี่ย เราจะลง สองร้อยแปดสิบแปดอัน มันก็จะบอกว่าใช้นี้สี่อัน ใช้นี้ยี่สิบเอ็ดอัน อะไรเงี้ย พอกดปุ๊บมันจะหายเลย แล้ว อ่า ระบบอันเนี้ย พอเรา เลือกแล้วนะครับ เราไม่สามารถ กดยกเลิกได้นะ ต้องรอเวลา ซึ่งมันก็จะทบไปลงหนึ่งครั้ง ห้านาทีอะไรเงี้ย ถ้าลง อ่า สิบครั้งก็จะเป็น ห้าสิบ นาทีประมาณนี้ครับ ก็ อ่า ลงพร้อมกันได้ หกครั้ง หกอันนะ ก็แต่ว่ามันลงซ้ำอันเดิมไม่ได้นะ ต้องลงแบบ เนี่ย สมมุติเราไปฟาร์มอันเนี้ย แต่เราอยากฟาร์มอันนี้ด้วยเราก็ได้ครับ คือถ้า เอ พี พอ ก็คือฟาร์มได้เลย อันนี้ดีไม่ต้องเสียเวลามากด กดทิ้งไม่ได้เลยนะครับผม ใน Kingdom Mission เนาะ แล้วก็ในส่วนของ Special Story นะ ก็จะเพิ่มของ ตัวยูนะนะครับผมนี่ ก็จะได้ อ่า แกนเวพอน ให้ตัวอัปเกรดแกนเวพอนฟรีหนึ่งอันนะ แล้วก็จะมีอันนี้อีก นะครับผม เป็น ธาตุลม damage ธาตุลม สิบสอง แล้วก็คีสิบ นะครับผม เออเดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไงเขาเพิ่มเพิ่มกระเป๋าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนะเพิ่มให้มาสองร้อยป่ะ ใช่ใช่นะครับ กระเป๋าเพิ่มให้สองร้อย แล้วก็ช่องใส่ของเนี่ยเพิ่มให้ ห้าสิบหรือเปล่า น่าจะห้าสิบนะ ซึ่งเพิ่มเยอะมาก เออ นอกจากนี้ก็จะเป็นพวก ระบบเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าง ช่องจัดทีมหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็จะ แสดง status อะไรให้ อ่ามันมันคงหรือว่าดู โอเคมากขึ้นเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะลืมอะไรไปหรือเปล่า เออเดี๋ยวนะ โอเคนะครับ อ๋อ โอเค เป็นตัวนี้นะครับผม นี่นี่นี่ นี่เลยมองข้ามไป ก็ อ่า มันจะใช้ แกนเวพอนเดียวกับ ตัวธาตุมืดของเรา ซึ่งอุปกรณ์ อ่า ซึ่ง ข้อกำหนดที่ใช้ในการ unlock นะครับ ก็จะเป็น ต้องอัพตัวเนี้ยให้ potential เกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะจะใช้ไอเทมพวกนี้นะครับ ปริซึมม่วงกับปริซึมสีเขียวนะ แล้วก็จะมีไอเทม quest ซึ่งยังไม่เข้านะ เพราะว่าเนี่ยเขาจะเปิดวันที่เจ็ดมั้ยที่เจ็ดเดือนเก้านะครับผม ก็ รอไปก่อนเนาะ ก็จะใช้ แกนเวพอนเดียวกับตัว ธาตุมืดเรานะครับผม ตัว Assassin โอเคนะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นพวก แก้ไขบั๊กต่างๆเนาะ ก็ สำหรับอัปเดตนะครับ รอบนี้ก็จะมีประมาณนี้นะ ซึ่ง อ่า เป็นระบบ อัปเกรดอาวุธนะครับ กับชุด ก็ทำให้ตัวละครค่อนข้างแข็งแกร่งขึ้น พอสมควรนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ